ก่อนที่จะไปวัดความยาวเรามาดูไม้เมตรก่อน ไม้เมตรที่เขาให้มาเนี่ยยาวมากเลย ดูสิ สิบเซนติเมตร ยี่สิบเซนติเมตร สามสิบเซนติเมตร สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับกี่เมตรนะคะ หนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตร ยังไม่สุดค่ะ ต่อไปอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อ่ะ หนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับ หนึ่งเมตร ตอนนี้มีกี่เมตรแล้วคะ มีสองเมตรนะ นี่ไง หนึ่งเมตร สองเมตร ยังไม่สุดค่ะ ต่อไปอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเซนติเมตร ไม้เมตรนี้ยาวเท่าไหร่คะ หนึ่งเมตร สองเมตร และสามเมตรนะคะ อ่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกัน เชือกสีเขียวยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร อ่ะ ไปดูสีเขียว สีเขียวอยู่ตรงนี้ ลากไปถึงไหนถึงไหน จึ๊ด อ่า ถึงหนึ่งเมตรแล้วนะ ไปต่ออีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ถึงสี่สิบเซนไหมคะ ไม่ถึงนะคะ เขาก็ขยายให้ดูว่ามันถึงแค่ สามสิบห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเชือกสีเขียวยาวกี่เมตรคะ นี่กี่เมตร หนึ่งเมตร ต่อไปอีกกี่เซน สามสิบห้า เซนติเมตร นะ ต่อไปข้อที่สองบ้าง เชือกสีแดงยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร อ่ะ ไปดูสีแดง เริ่มต้นที่ศูนย์ อ่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งเมตร ต่อไปอีก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ ผ่านไปอีก สองเมตร ต่อไปอีกค่ะ จึ๊ด สุดแล้ว เชือกสีแดงยาวกี่เมตรคะ เนี่ย หนึ่ง สอง อ่ะ ได้ สองเมตร ต่อไปอีกกี่เซนติเมตรคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ถึงสี่สิบเซนไหม ไม่ถึงนะ นี่มันอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่าง สามสิบ กับ สี่สิบ เขาก็ซูมให้ดูแล้วว่ามันถึงแค่ สามสิบห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้นข้อที่สอง เชือกสีแดงยาว สอง เมตร สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ